ผู้อยู่ใกล้นิพพาน
ในกรณีของผู้อยู่ใกล้นิพพาน พระตถาคต ก็ได้สอนในเรื่องของการบริบูรณ์ด้วยศีล ซึ่งในตรงนี้เราอาจจะเห็นว่า อ่า เป็นเรื่องของภิกษุ แต่จริงๆแล้ว ในความเป็นฆราวาสเราก็ นำไปเทียบเคียง และประพฤติปฏิบัติได้ เช่นภิกษุเป็นผู้ สมบูรณ์ด้วยศีล ก็คือสมบูรณ์ด้วยปฏิโมกข์ แล้วก็อภิสมาจาร ส่วนเราความเป็นฆราวาสนั้นพระตถาคตบอกว่า ความเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็คือการมีศีลห้าหรือมีศีลอุโบสถ เพราะฉะนั้น ฆราวาสอย่างเราสมบูรณ์ด้วยศีลก็คือ สมบูรณ์ด้วยศีลห้า เป็นอย่างต่ำ เพราะศีลห้าเป็นคุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันแล้วนะถ้าเรามีศีลห้าบริบูรณ์ นั่นก็เรียกว่าเราได้คุณธรรมส่วนหนึ่งของความเป็นพระโสดาบันแล้ว ส่วนการคุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลาย ก็คือให้พวกเราทั้งหลายที่เป็นฆราวาสนั้น ไม่เพลินต่อรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ มันตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ คือมีจิตรู้ลมหายใจ หรือมีจิต รู้อยู่กับการเคลื่อนไหวอิริยาบถ หรือการทำงานในปัจจุบัน เท่านี้ก็ชื่อว่า เราเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์แล้ว ความเป็นผู้รู้ประมาณในโภชนะ ตรงนี้เราก็นำมาใช้ได้ในความเป็นฆราวาส ในการกินอาหารทุกครั้ง ให้เรารู้จักประมาณ ทานแต่พอดี ความพอดีเป็นอย่างไร พระองค์บอกไว้อีกว่า ให้เป็นผู้มีปกติมีท้องอันพร่องอยู่เล็กน้อย นี่ก็คือลักษณะของความ ที่เรากินพอดี ส่วนชาคริยธรรม คือการขยันปรารภความเพียร ก็ให้เรารู้ว่าตัวภิกษุนั้นเนี่ย ต้องปรารภความเพียรตั้งแต่หลังฉัน จนกระทั่งถึงเวลานอน แล้วตั้งแต่ตื่นนอนมาจนกระทั่ง ถึงอรุณใหม่ขึ้น นั่นก็คือเป็นการแสดงให้เราเห็นว่า ในความเป็นฆราวาสของเราเนี่ย ไม่ควรละเลย การปรารภความเพียร ควรที่จะขยันปรารภความเพียร เหมือนกับที่พระองค์เปรียบเหมือนกับแม่ค้าขายของ เราจะต้องทำสมาธิวันละสามเวลาเป็นอย่างน้อย คือเช้ากลางวันและเย็น เปรียบเหมือนแม่ค้า ที่รีบที่จะเตรียมของ เพื่อไปขาย กลางวันก็รีบๆขาย กลางคืนก็รีบๆเก็บของ ในลักษณะเดียวกัน ก็ให้เราทำสมาธิ ทั้งเวลาเช้ากลางวันและเย็น นี่คือลักษณะของ ชาคริยธรรม เพราะฉะนั้นธรรมะหมวดนี้ก็สามารถ นำไปประยุกต์ใช้กับความเป็นฆราวาสของเราได้